ก็มีข่าวเรื่องของสมุทรปราการซิตี้นะครับ ผู้จัดการทีมโดยคุณ อาลากรนะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยประกาศยุบทีมนะครับ คุณอลากรก็บอกว่าแมวละไม่ไหวนะหลังจากที่เปิดบ้านเสมอกับพัทยายูไนเต็ดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็มีสิบแต้ม จากสิบเกมอยู่อันดับที่สิบหกของทีสองนะครับ ไอ้ผลพวงจากการยุบทีมเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าการที่ผู้จัดการทีมคุณอลากรเนี่ยออกมาโพสต์ด่าเลยนะครับไม่ได้ด่าทีมตัวเองนะแต่ด่าทีมพัทยายูไนเต็ด ไม่ได้ด่าทีมตัวทีมนะแต่ด่า กองเชียร์พัทยาซึ่ง นิสัยไม่ดี นะกล่าวคำหยาบคายด่าว่านะครับด่าถึงบุพการีถึงพ่อถึงแม่ อ่าของนักเตะของสมุทรปราการเขี้ยวสมุทรเนี่ยแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังไปด่าบรรดาสตาฟ นะของสมุทรปราการด้วย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการยุบทีมเนี่ย ทาง หลายคนก็บอกเอ๊ะ มันมีปัญหาอะไรเรื่องการเงินการทองอะไรหรือเปล่าก็ไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีแต่ว่า คือ แต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นสโมสรน่าจะเป็นทีมเดียวกันด้วยซ้ำไปแล้วเขาแยกทีมมานะครับคือนอกจาก การด่าของทีมพัทยาแล้วเนี่ยไม่พอใจก็เลยประกาศยุบทีม แล้วก็ยังมีประธานเชียร์ของสมุทรปราการบางทีก็ไปแทรกแซงนะครับมาสอนนักเตะบ้างไปอบรมนักเตะบ้างถือว่าไม่ดีสำหรับสมุทรปราการเนี่ย เขี้ยวสมุทรเนี่ยนะครับตั้งทีมมาตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยคุณสายันแสงวงนะครับ มันก็ย้ายทีมอ่ะย้ายมาจากพัทยายูไนเต็ดเนี่ยนะครับ สมัยก่อนก็จะมีคุณสำริดบัณฑิตกฤษดานะฮะคุณสำริดนี่ก็เป็นผู้กว้างขวางนะมีสโมสร อดีตเจ้าของทีมตำรวจเนี่ยนะครับก็มาดูแล มียุคหนึ่งนะยุคที่คุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมเป็นประธานสโมสรเนี่ยนะครับเคยเล่นในโลดแล่นอยู่ในทีหนึ่งเลยนะครับไทยลีก แล้วก็ได้เข้าถึงอันดับที่หกนะครับก็สองครั้งด้วยซ้ำไปนะครับในปีในปีน่าจะปี หนึ่งเก้านะครับสองศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ปีสองศูนย์สอง สองศูนย์นะฮะหนึ่งเก้าสองศูนย์ติดกันเลยนะได้อันดับที่หกนะครับ ยุคนั้นก็มีเจ้าเท่มีใครต่อใครนะครับพอคุณเอสชนสวัสดิ์เสียชีวิตไปก็ ทีมก็ตกชั้นนะครับตกชั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับตกชั้นไปเล่นทีสอง ก็น่าเสียดายนะถ้าจะมายุบทีมเพราะว่าโอ้โหกองเชียร์ของเที่ยวสมุทรเนี่ยถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับมีอะไรคุยกันนะครับอย่าน้อยอกน้อยใจเลยนะครับ